ผู้ตัดพวงดอกไม้ของมาร พระพุทธภาษิต เพนูปมังกายะมิมังวิดิตวา มรีจิธัมมังอภิสัมบุทาโน เชตวานะมารสะ ปะปุพพกานิ อดัสนังมัจจุราชัสสะคัจเช ภิกษุรู้แจ้งกายนี้ว่าเปรียบด้วยฟองน้ำ เปรียบด้วยพยับแดดตัดพวงดอกไม้ของมารแล้วพึงถึงสถานที่ที่มัจจุราชมองไม่เห็น อธิบายความ ที่ว่ากายนี้เปรียบด้วยฟองน้ำนั้นเพราะตั้งอยู่ไม่ได้นานเหมือนฟองน้ำตั้งขึ้นแล้วแตกไปโดยเร็ว ที่ว่าเปรียบด้วยพยับแดดนั้นเพราะเป็นเหมือนมีรูปร่างเหมือนจะจับฉวยได้สำหรับผู้มองจากที่ไกลแต่พอเข้าใกล้ก็ว่างเปล่า คำว่าพวงดอกไม้ของมารนั้นหมายถึงวัฏฏะในภูมิสามคือกามภูมิรูปภูมิและอรูปภูมิ ในที่บางแห่งท่านแสดงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะว่าเป็นพวงดอกไม้ของมาร เพราะคอยล่อให้คนหลงและติดอยู่เป็นของละได้ยากอย่างหนึ่งในโลก ข้อว่าสถานที่มัจจุราชมองไม่เห็นนั้นคือพระนิพพาน บุคคลผู้มองโลกโดยความเป็นสิ่งว่างเปล่าไม่ยึดมั่นถือมั่นในโลกแล้ว มัจจุราชย่อมมองไม่เห็นคือไม่ต้องตายอีกสมดังพระพุทธพจน์ที่ตรัสตอบ โมคราชมานพว่า สุญญโตโลกังอเวกขสุโมคราชสดาสโตอตานุดิทังโอหัจจะเอวัง มัจจุตโรสิยาเอวังโลกังอเวกขันตังมัจจุราชานปัสสติ ความว่า ดูก่อน โมคราชเธอจงถอนอัตานุทิฏฐิเสียเป็นผู้มีสติทุกเมื่อมองโลกโดยความเป็นของว่างเปล่าก็จะสามารถข้ามพ้นมัจจุราชได้ มัจจุราชย่อมมองไม่เห็นบุคคลผู้พิจารณาโลกอยู่อย่างนี้ อัตานุทิฏฐินั้นคือความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ความมีอสมิมานะว่าเราเป็นนั่นนั่นเป็นเรา ความมีอหังการมมังการ ความยึดมั่นในตัวตนอย่างเหนียวแน่นไม่มีแสงสว่างใดๆลอดเข้าไป ที่ทรงสอนให้มองโลกโดยความเป็นของว่างเปล่านั้นเพื่อมิให้ติดโลกจมอยู่ในโลกไม่สามารถถอนตนขึ้นจากโลกได้ หากประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิอันดิ่ง คือนิยตมิจฉาทิฏฐิก็จะกลายเป็นตอ ในวัฏฏะไม่อาจบรรลุมรรคผลอะไรได้ พระศาสดาทรงแสดงเทศนานี้ขณะประทับอยู่ที่เมืองสาวัตถี ทรงปรารภพระเถระผู้เจริญ มรีจิกรรมฐานมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระเถระผู้เจริญ มรีจิกรรมฐาน พระเถระรูปหนึ่ง เรียนกรรมฐานในสำนักพระศาสดาแล้วคิดว่าจะทำสมณธรรม เข้าไปสู่ป่า แม้เพียรพยายามอยู่เพียงไรก็ไม่อาจให้บรรลุพระอรหันต์ได้ จึงกลับมาสู่สำนักของพระศาสดาด้วยตั้งใจว่าจะให้พระศาสดาตรัสบอกกรรมฐานให้ยิ่งขึ้นไป เห็นพยับแดดในระหว่างทางจึงเจริญมรีจิกรรมฐาน คือกรรมฐานอันมีพยับแดดเป็นอารมณ์ ว่าพยับแดดในฤดูร้อนนี้ย่อมปรากฏประดุจมีรูปร่างแก่บุคคลผู้ยืนอยู่ไกลแต่เมื่อเข้าใกล้ย่อมไม่ปรากฏเลยฉันใด อัตภาพคือร่างกายนี้ก็ฉันนั้นเพราะเกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไปดังนี้เป็นต้น เดินมาเมื่อยล้าจึงหยุดพักอาบน้ำในแม่น้ำ อจิรวดี นั่งที่ริมไม้ ริมฝั่งแม่น้ำอันมีกระแสเชี่ยวแห่งหนึ่งเห็นฟองน้ำใหญ่ตั้งขึ้นด้วยแรงกระทบกันแล้วแตกไป ท่านได้ถือเอาสิ่งนั้นเป็นอารมณ์แล้วเปรียบเทียบกับอัตภาพว่า แม้อัตภาพนี้ก็เหมือนกันเพราะเกิดขึ้นแล้วก็แตกไป พระศาสดาประทับอยู่ที่พระคันธกุฎีนั่นแหลทอดพระเนตรเห็นพระเถระนั้นจึงตรัสว่า ถูกแล้วภิกษุเธอคิดถูกแล้วอัตภาพนี้เหมือนฟองน้ำและเหมือนพยับแดดเพราะเกิดขึ้นแล้วดับไป ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่าเพนูปมังกายมิมังวิดิตวาเป็นอาทิ มีในดังอธิบายมาแล้วแต่เบื้องต้น